สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับมื้อนี้สิมาอัปเดตอ้อยนะครับ อัปเดตอ้อยที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้อัปเดตลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนั้นก็ยังบ่ได้แตกหน่อครับ ตอนนี้แตกหน่อแล้วครับ พี่น้อง นี่ครับ แทงหน่อขึ้นมาหน่อลูกขึ้นมาครับ หน่อใหญ่อยู่นะครับ หน่อลูกกับหน่อแม่เกือบเท่าๆกันนะครับ อันนี้มีสองต้นครับแต่แทงหน่อลูกขึ้นมา กอละสองหน่อสามหน่อนะครับ กำลังงามเลยนะครับ อันนี้สำหรับทดลองปลูกในกระถางนะครับ อันนี้อ้อยอายุยังบ่ถึงสองเดือนเต็มนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆเดือน เดือนกับอีกประมาณยี่สิบมื้อนะครับ นี่อีกกระถางหนึ่งครับ อันนี้เพิ่งเริ่มแท่งขึ้นมาครับ แท่งขึ้นมา อันนี้ก็ เริ่มมีหน่อที่สองขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็กำลังแท่งขึ้นมา เห็นพอรีปลีนี่ครับกำลังแท่งขึ้นมาใหม่ ก็ตามที่ผมได้สังเกตเบิ่งนะครับ ต้นอ้อยต้นหนึ่ง ที่แท่งหน่อขึ้นมาอยู่ประมาณสองหน่อสามหน่อนะครับ สองหน่อสามหน่อนะครับ ต่อต้นนะครับ ต่อข้อตานะครับ แท่งหน่อลูกขึ้นมาร่วมกับต้นแม่กับประมาณสี่ต้น สามต้นสี่ต้นนะครับ กระถางนี้มีอยู่สี่ต้น แต่ว่าผมแยกออกไป ตอนนี้เหลืออยู่สามต้นนะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันอาจจะ หนาแน่นเกินไปนะครับ สำหรับต้นนี้ครับ สำหรับกอนี้ หลุมนี้ผมใส่ไปสองข้อตาแล้วครับ แต่ว่าแท่งหนอสากมูนะครับนี่ ต้นนี้แท่งขึ้นมาสองหนอแล้วนะครับ หนอหนึ่งพ้นแล้วหนอหนึ่งกำลังแท่งขึ้นมานะครับ ส่วนต้นนี้ กำลังแท่งขึ้นมาครับ หลุมนี้ผมฝังลึก ลึกอยู่นะครับ ประมาณสิบห้าเซนนะครับ ทดลองเบิ่ง ว่าถ้าฝังลึกแล้ว มันจะแท่งงอดีบ่นะครับ อ่าส่วนอันนี้ครับ ผมได้แยกมาจากกระถางครับ สองข้อตานะครับ แยกออกมาไว้ ใส่หลุมไว้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อน ก่อนที่ผมจะมาลงมือหนึ่งนะครับ ผมถ่ายไว้ก่อนที่ผมจะมาลง YouTube มือหนึ่งนะครับ ผมถ่ายไว้ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งผลงานนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ มุนแหลกเอเล่ครับ ฝีมือของหนูพุก หนูพุกไงนะครับเนี่ย ทิ้งหลักฐานไว้พร้อมนะครับ ขวดกินนอเบิดครับ เบิดเลยอ้อยผมก่อหนึ่งปลูกลงดินไว้ครับ อันนี้ก็ที่อยู่ในกระถางครับ คิดว่าสิดูแลสิดูแลเอาซุมอยู่ในกระถางนี่ครับ ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ต่อ ยังบ่ยอมแพ้ครับ สิดูแลรักษาไว้อย่างดีเลยครับ ในกระถาง อันอยู่ในพื้นที่ปลูกลงพื้นนี่ผมคิดว่าน่าสิบ่รอดนะครับ อันนี้ต้องหาแนวมาล้อมไว้อย่างดีครับ หนูพุกตัวบ่ใหญ่นะครับ มาขวดกิน เป็นตาเสียดายครับนะครับ อันนี้ อยู่ในกระถางมีอยู่สองกระถางครับ อายุได้ห้าหกเดือนผมก็สิตัดไปเฮ็ดพันธุ์แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะครับ ซึ่งอยู่ในกระถาง แต่ว่าที่ปลูกลงดิน ที่ปลูกลงดินไว้ ผมคิดว่าจั่งใดก็บ่รอดครับ ครับ อันนี้ก็อ้อย อายุได้เดือนกับอีกยี่สิบกว่ามื้อนะครับ แตกหน่อได้ส่ำนี้นะครับ ใบก็เขียวงามนะครับ ก่อนหน้านี้ใบเขาออกเหลืองๆนะครับ ผมคิดว่าน่าสิบ่พอน้ำ ผมก็เลยให้น้ำ สีหลายๆเติบแหน่ก็ใบเขียวขึ้นมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็ใบขาวๆเหลืองๆด่างๆนะครับ อันนี้ก็กระถางนี่ก็งามอยู่นะครับ สองหน่อสามหน่อแตกมานะครับ อันนี้ก็เป็นบักยมครับพี่น้อง บักยมต้นอยู่ใกล้ๆกันกับสวนที่ผมปลูกต้นไม้ไว้ล่ะครับ ปลูกต้นอ้อยไว้ครับ ดกดกครับ ปีนี้ปีแรก บักยมปีแรกครับของต้นนี้ ผมเห็นมาต้นนี้ตั้งแต่หลังน้ำท่วมครั้งใหญ่ปีห้าสี่นะครับ เพิ่นเอามาปลูกไว้นี่ล่ะ เพิ่งสิเป็นหน่วยครั้งแรกครับ ดกคักดกแน่นี่ ใหญ่ขึ้นมาพอกินนี่ย้านแม่นง่าหักง่าหลิอยู่ครับ ดกคักดกแน่นี่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ พู้นน่ะ งามคักพี่น้อง บักยมครับ บักยมส้มครับอันนี้ ถ้ามันใหญ่จักหน่อยจั่งกินครับ อันนี้มันฝาดอยู่ผมซิมเบิ่งแล้ว มันหน่วยมันใสอยู่แต่ว่ามันฝาด มันยังบ่ส้มส้มฝาดฝาดอะครับ มันยังบ่ส้มคัก นี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับนี่ ดกคักอีหลีเด้ครับนี่ ออกฮอดนำง่าใบครับนี่ ดกคักอีหลีอยากออกคักอีหลีเบิ่ง นำง่าใบก็ออก สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ